แฟนนักเก็ต
อ่าฮะแม่เลบรอนมาเชียร์ด้วยใช่
จริงๆ เอ ดี คอเปิดเกมเร็วมาให้รุยฮาชิมุระร้อยหนึ่งสองเรียบร้อยครับโอ้โห
ให้มันรู้ซะบ้างว่าบ้านใคร
บอลอยู่ที่ดีโลดีโลหลอกจะยิงสามและข้ามเข้ามาส่งให้ เอ ดี วงในยัดห่วงโอ้โหออกตัวดีครับ
สวยมา กนี
หก่ศูนย์ไปครับจะมา
เอาแล้ว
โดนอีกแล้วเลบรอนลุยเข้าไปหนึ่งสองไม่เหลือตูม
นี่
เริ่มมาก็ได้สิบคะแนนไปแล้ว
อุ้ยแต่ว่าแต่ว่าโยคิดสองฟาวไปแล้วนะ
ใช่ครับ
สองแต้มสองฟาว
โอ้โหลูกนี้ง่ายเกินไปครับ
เครียดมากเลยอ่ะ
มาครับเลบรอน rebound ได้วิ่งจี้มาตรงกลางเจอกับแอรอนกอร์ดอนขวางอยู่หมุนเข้าไปถึงห่วงเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้
นี่มาแล้ว
เหนือเหนือ
โอ้ถ้าทำแบบนี้ได้ทั้งเกมนี่สุดยอดเลยนะคะ
รุยชิมุระสามเยี่ยมเอาละครับวันนี้
เออ
วันนี้กลับเป็นรุยครับช่วงต้นเกมที่ก้าวขึ้นมาแทนดีโลจังหวะนี้ครับเนี่ยกอร์ดอนต้องไปช่วย ลีฟมีจังหวะข้ามเข้าไปโอ้มีโอกาสแล้วลูกนี้เยี่ยมมากโอ้โห
สวย เออ
พอลุม double team โยคิชก็จะโดนแบบนี้ฮะนี่คือปัญหาทุกทีมที่จะต้องเจอได้ฟาวลงลูกนี้ลีฟ ก็ไม่เป็นไรครับเล่นต่อไปเกฟเจอกับเรจจี้แจ็กสันนี่สนุก มา ลีฟเจอกับ เค ซี พี match up ที่ดี โอ้โหโยคิชได้สกรีน ยังไงครับทับเข้าไปได้ฟาวลงเลยโอ้โหรูปร่างใหญ่กว่าแม้ว่าดีโลจะไม่ร้อนแรงก็ตามแต่รีฟหนึ่งสอง
เดี๋ยวไม่ใช่ มาไหมลิ
ลอยเข้าไป
สเออ
ชิงแป้นลงโอ้โห มันเปิดเกมเร็วขึ้นมาจี้เลี้ยงเข้าไปตรงกลางยังไม่มีจังหวะทำตัวตัวอ้าวลูกนี้
เออ
สวยมากครับ
ดีมาก
จังหวะชนลูกนี้นี่ถือว่าเป็นจังหวะ fair chance นะครับไม่ได้กระแทกด้วยไหล่หรืออะไรเลยจะเป็นเหมือนจังหวะเสียจังหวะเสียหลักมากกว่าครับโอ้โหลูกนี้แอรอนกอร์ดอนก็อัดใส่เลบรอนนะ
อ่า ค่ะ
กรรมการมองมองกรรมการเลยเลบรอนบอกโหกระแทกขนาดนี้ไม่ได้ฟาวล์เหรอ ขอตัวตัวยังไงได้เปรียบแล้วยังไถไม่เข้าไม่มีจังหวะ ตั้งใหม่ครับขอบอลใหม่ หันหน้าเข้าห่วงหนึ่งสองไถเข้าไปวางถึงห่วง
ไถ เออ
ลูกนี้แข็งแกร่งมากกอร์ดอนจะหูสเปนเซอร์ดิวิดี้จะไปเอายังไงอยู่ไถขึ้นไปเก็บเองสี่คนเอาไม่อยู่โอ้โหแกรอน
เอ้ยเอาอีก พยายามช่วยกันโอ้โห อะไรขนาดนี้เนี่ย
แข็งแกร่งมากครับไม่ไหวจริงๆเรจี้แจ็คสันเคาะขึ้นมาเอง cross ไป cross มา รอดูจังหวะข้ามเข้าไปตรงกลางวางด้วยซ้ายมุมสูงสุดๆครับลูกนี้โอ้โหไม่ง่ายนะ
โอ้โหเรจจี้สุดยอด
บอลอยู่ที่เลบรอน ได้เปรียบ body อัดเข้ามาหมุน เค ซี พี เอาไม่อยู่แน่นอนแล้วก็
เออ
ซ้ายนิ่มๆครับโอ้โห
อ้าว
เอ ดี ส่งมาที่เกฟเกฟขอหน่อยไหมระยะกลางมาเหมือนกันครับเกฟ
เอ้ยเก ฟพี่เกฟพี่เกฟของเรา
อืม นำสิบอีกครั้งหนึ่งครับกำลังนำสองหลักดีๆมาโดนเหลือแค่สี่เท่านั้นเองลูกนี้สวยมากเอดี
โอ้ สวย
เอ ดี เล่นกับเลบรอนไม่ง่ายนะครับลูกนี้เนี่ยจังหวะ พอข้างขึ้นมาต้องรู้กันสองคนเนี่ย โยคิชโยคิช ซึมซึมมาให้กับโยคิโยคิชเรียบร้อยไม่ได้ยังเก็บได้ออกกอร์ดอนปัดลงไปครับลูกนี้เป็น tip in ครึ่งแรกไม่มีสักแต้มเลยอ่ะ
นั่นสิ เป็นลมแป๊บ
ออสซิดิฟ cross มายิงระยะกลางลูกนี้สวยมากเยี่ยมลูกนี้สวยจริงๆฮะ สำหรับนักกีฬาที่ลงมาในสนามลีฟ
ลิฟ
สั้นไกลไปฮะโอ้โหเนี่ยแล้วมาแล้วตั้งรับไม่ลงมาไม่มาลงมาตั้งรับเหมือนเกมมันช้าไปตอนนี้เสมอแล้ว เริ่มถอยไกลห่วงไปเรื่อยๆครับสำหรับเลเกอร์ตอนนี้
ค่ะ
เอ็ม พี เจ กระโดด take ยิงสามกลางห่วงซวบ
โอ้โห
ซวบ
โอ้ย
เลบรอน ต้องลากเองเล่นเองแล้วมั้งฮะเหนื่อย turnover อีกทีหนึ่งเกมรับดีมาก
โอ้โห
โอ้โหส่งมากอร์ดอนอีกแล้วเห็นไหม
บอกตอนอยู่แมจิกยังไม่เก่งขนาดนี้เลยใช่
มาครับบอลอยู่ที่ เอ ดี เอ ดี กลับมาที่เลบรอนอีกทีนึงเลบรอน ส่งไปส่งมากลับมาสองคนแล้วตอนนี้เล่นกันสองคนแล้วไม่สนใจคนอื่นละตอนนี้เลเกอร์เนี่ยยังถือว่ายังอยู่ในเกมยังไม่หลุดนะยังได้อยู่แค่หลักเดียวแค่นี้ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหา
เนี่ยเล่น
แต่ต้องกันให้อยู่เกฟเกฟเสียเปรียบรูปร่าง โอ้โห ดูจะมาเอายิง
โอ้โห
ลูกนี้นี่ถือว่า พยายามการเต็มที่แล้วเนี่ย
เกฟก็กันเต็มที่แล้วอะ
โยคิช โยคิชเคาะมาเรียกเพื่อนมารับบอล เค ซี พี ม้วนมายิง step side step เรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้หนีไปเป็นสิบแต้มบอลอยู่ที่ลีฟลีฟเคาะขึ้นมา
นั่นไง
เอ ดี หนึ่ง สอง เข้าไปวางเยี่ยมมากครับ
เอ อ เนี่ยแหละ ทีนี้แหละต้องเป็น
อืม
เอ ดี แล้วอะ
skill เทพ มาครับ จะมา
ดีเฟ
จะมาหนึ่งสองส่งมาเอาอีกแล้วเห็นไหม
น ดีเฟ นเอาเข้าไป
เหมือนเดิมเป๊ะเลยซ่อนจาก baseline แล้วทำไมไม่มีตัวประกบแอรอนกอร์ดอนไม่เข้าใจอ่ะวินเซนต์พลาด
เก็ บเอาเข้าไป
ของนักเก็ตเขาดีขึ้นแต่ของเลเกอร์กับ พังกว่าเดิมอีกตอนนี้ยิงลูกโทษเจ็ดเอ้ยยิงสามคะแนน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
สามคะแนนเขาเริ่มมาแล้ว ลำบากแล้วครับ โยนข้ามมา ดินวิดดี้ กลับมาที่เกฟเกฟข้ามเข้าไป reverse ได้เยี่ยมมากครับลูกนี้สวย
เออเอาหน่อยเก็บ
เอามา เจอกันตั้งแต่นัดชิง เอ็น บี เอ Final มาแล้วปีที่แล้วอยู่กับฮีท
อืมใช่ตั้งแต่อยู่กับ อืม
ดังนั้นรู้ทางกันดีฮะโยคิดหมุนไปหมุนมาส่งไม่ได้ยิงซะเองก็ลงอีกใช่ในขณะที่เดนเวอร์ยิงยังไงก็ลง
คุณเจเนสทีบอกว่าได้เวลาของเลอลูกี้แล้ว
ลูกนี้สวยครับดินวิดดี้ลุยเข้าไปวางบอล
ตอนนี้ดูกันอยู่หกร้อยกว่า โอ้โห
ดูเอ็ม
อะไรกันน่ะ
พีเจ ยิงสุดยอดฮะ
ปวดหัวเลย
กอร์ดอนยังไม่มีจังหวะส่งมาให้กับคริสเตียนบราวน์คริสเตียนบราวน์ยังไม่ยิง ข้ามเข้าไป หนึ่ง สอง แล้วก็วางเพราะว่าได้เปรียบรูปร่างลีฟด้วยฮะ
อืม
พอมันเล่นเป็นซีรีส์ปุ๊บเราจะเห็นความสำคัญของนักกีฬาเหล่านี้มาก
เออ
เลบรอนมา ลูกที่สาม
มา
ของเกมนะ
อืม มันไม่รู้จะเล่นยังไงเลยอะค่ะ ทุกครั้งที่ เอ ดี จับบอลนี่ Denver มารุมกันแบบสุดๆ
โอ้โห ลูกนี้ลงอีกอะสุดยอด
โอ้โฮ
ทำไปได้ยังไงเนี่ย ก็คือจบอย่างไม่เป็นทางการครับ ยังไม่เคยมีทีมไหนในประวัติศาสตร์ที่กลับมาได้ เลบรอนลงไปครับ ตามมา สิบสาม คะแนน เหลือเวลาเหลือ สอง นาที ยี่สิบ เค ซี พี นี่ก็ตามดีจริงๆ อื้อหือ กว่าจะได้แต่ละแต้มจากลีฟ
อืมใช่ เวลาเหลืออีกแค่ หนึ่ง นาที สี่สิบห้า วินาที ไม่รู้จะทำยังไงให้มัน ให้ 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 ให้มันตามทันได้เลยอะ
โอ้โห แล้วโยคิชโยนมันเข้ามาตรงกลางก็ง่ายๆเลยนะครับ ลำบากครับ ตาม สามศูนย์ นี่คือจบอย่างไม่เป็นทางการนะฮะ
ทำไมต้องพูดจบดังแบบจบ
เน้นไง
ทำไมต้องเน้นด้วย
เป็นทีมแรกด้วยของฤดูกาลที่ตกเป็นฝ่ายตามซีรีส์ สามศูนย์ เลบรอน มาที่ พรินซ์ พรินซ์มา เอ ดี ครับ ก็ทำแต้มไปตามทรงฮะ สองจุดเก้า วินาทีครับ ก็น่าจะจบละ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนจริงๆฮะ อีกครั้งหนึ่งที่เข้ามาร่วมเชียร์ ร่วมสนุก ร่วมพูดคุยกัน
วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์วันอาทิตย์เจ็ดโมงครึ่งห้ามพลาดเด็ดขาด
ในวันอาทิตย์เจอกัน
ยังไงเราก็ต้องมาเจอกัน จะแพ้จะชนะเราไม่สนใจดูกันเป็นเกมๆไป โอ้ยเสียใจอ่ะ